แต่เป็นรายการเดียวที่ยอมจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆเหลือ เหลือ เหลือ เหลือเท่าไหร่
ยังฟังอยู่เลยยังไม่ตัดเลย
ห้าเก้าห้าหกเก้าเป็นกระสอบรายการเดียวที่จัดโปรโมชั่นให้พี่ๆเหลือ เก้าพันหกร้อย บาทนะคะซึ่งปกติรายการนี้กระสอบละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตัดได้เลยค่ะกระสอบที่ห้า ลีวายรุ่น ห้าห้าเก้า ห้าหกเก้า ลีวายรุ่นห้าห้าเก้า ห้าหกเก้า เกรด A นะคะลูกค้า เกรด A แต่เป็นรายการเดียวที่มาจัดโปรโมชั่นให้ จะมีมีแค่เฉพาะห้าเก้าและห้าหกเก้าเท่านั้นค่ะ จะไม่มีรุ่นอื่น
มีป้ายห้อยด้วยเหรอ
สำหรับคนที่ชอบแบบทรงขากระบอกตรงขากระบอกเล็กแล้วก็เหมือนกับแบบว่า คือห้าเก้าห้าเก้าเนี่ยพี่จะได้สีเข้มค่อนข้างเยอะพี่จะได้ ทรงนะคะสำหรับคนที่ชอบขายแบบแนวขากระบอกอ่ะใครที่ขายแนวขากระบอกเนี่ยจะแนะนำเลยจะให้เล่นรุ่นนี้นะคะ
สามตัวบนงวดนี้นะคะ
ใช่ค่ะสามตัวบนสามตัวล่างงวดนี้เลยค่ะพี่เนี่ยห้าเก้าห้าหกเก้า อ่ะ ติดซิปรอเลยค่ะห้าเก้าห้าหกเก้าติดซิปรอเลยค่ะ ขอเวลาหนึ่งนาทีค่ะลูกค้าให้ให้พี่หมีติดซิปรอกระสอบเก่าใช่ไหมต้น โอเค สีเข้มห้าเก้าห้าเก้าสีเข้มมาก บอสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้นค่ะ โอ้ ดักตักมาด้วยเหรอ อืมไอ้สวยจัง
ขอลงคาได้เลย
อืมนั่นดิ ขอเวลาหนึ่งนาทีนะคะเดี๋ยวให้พี่หมีติดซิปรอ
เราจะดูอะไรเดี๋ยวมันก็ห้าห้าเก้าห้าหกเก้าห้าเก้า
ใช่ให้ลูกค้าดูงานไง
ไม่เลยกำลังมายืนดูกันว่ามันคืออะไร
มันจะ น่าจะมีนะ
เราต้องดูว่ามีอะไร
เออแต่ป้ายอามีแน่นอนอยู่แล้ว นั่นดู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 ผ้าตรงนี้เลย น่ะ ข้างล่างเออ
เนี่ย เข้มมากเลย
สุดๆอ่ะ
โฟม
โอ้โห
ยั่วน้ำลายลูกค้าก่อน
โอ้โหก็มากพี่
เข้มเลย
ถ้ามันจริงอ่ะ
ไซส์สวยเลยอ่ะ สีเข้มๆเลยลูกค้า
โอ้ย ชอบมาก
ไปอาเยอะไปอาเยอะ ไปอ่ะ
ลืมเปลี่ยนข้างหน้า ห้าเก้าห้าหกเก้า เพลินไปหน่อยลืมเปลี่ยน อ่ะ รีวายรุ่นห้าเก้าห้าหกเก้านะคะ ต้องขออภัยค่ะลืมเปลี่ยนเมื่อกี้
ไปอาออกเยอะนะ
ข้อความเป็นซิป สาม เอ อยู่ตั้งนาน เพิ่งเห็น <laughs> อ่ะมาพร้อมลูกค้า กระสอบที่ห้านะคะกระสอบที่ห้าเรามาชม ลีวายรุ่น
ห้าห้าเก้าห้าหกเก้า
เรามาชมลีวายรุ่นห้าห้าเก้า ห้าหกเก้ากันค่ะพี่หานะคะใครที่อยากจะเอ่อ เต็งโต๊ดอะไรงวดนี้ก็ว่าไปแล้วกันเนาะ จะเต็งจะโต๊ด ห้าเก้าห้าหกเก้าพี่นะตัวนี้ห้าเก้าเอลสามสิบสอง ห้าเก้าห้าหกเก้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทรงขากระบอกตรงนะคะขากระบอกตรงบางบางตัวก็จะเป็นกระบอกเล็กนะคะ ห้าห้าเก้าเอลสามสิบสองค่ะ ห้าเก้าป้าย R เอว สามสิบสี่ค่ะ นี่สำหรับลูกค้าที่ชอบเน้นแบบขายขากระบอกตรงกระบอกเล็กนะคะสองรุ่นนี้สองรุ่นนี้จะได้ข้อดีตรงที่ว่าสีเข้มจะค่อนข้างเยอะค่ะในกระสอบนะคะสีเข้มจะค่อนข้างเยอะ สีจะแบบคือค่อนข้างจะเข้มอ่ะค่อนข้างจะเข้ม กระสอบเกรด A นะคะห้าหกเก้า เอว สามสิบสองจ้ะ ห้าห้าเก้าค่ะ เอว สามสิบสองค่ะ ห้าห้าเก้า เอว สามสิบแปด Super Black ค่ะ นะใครที่รอชมรีวิวห้าเก้าห้าหกเก้านะคะมาดูกันได้เลยค่ะห้าห้าเก้า เอว สามสิบสี่ค่ะพี่ ความเข้มเข้มมากๆค่ะเข้มมากนะคะตูดเต็มเป้าเต็ม ต่างเต็ม ห้าเก้า เอว สามสิบสี่ค่ะ เฉพาะรายการนี้นะคะห้าเก้าห้าเก้าจะเป็นรายการที่จัดราคาโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะ จะมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า กระสอบนี่แหละพี่จะเข้ามาไม่ค่อยไม่ค่อยบ่อยค่ะ บางรอบก็มาแค่กระสอบเดียว บางรอบก็ประมาณสี่กระสอบห้ากระสอบบางรอบก็ไม่มีเลย เอว สามสิบสองค่ะป้าย R ค่ะ ห้าห้าเก้า เอว สามสิบสองป้าย R ค่ะ ใครที่เน้นแบบว่าอ่ะอยากได้งานราคาไม่สูงมากนะคะก็แนะนำรุ่นนี้เลย เอว สามสิบสาม พี ห้าหกเก้า รีวายทั้งกระสอบนะคะรีวายทั้งกระสอบแต่จะเป็นเฉพาะรุ่นห้าห้าเก้าและห้าหกเก้าตัวนี้ เอว สามสิบสี่ค่ะ ในแต่ละกระสอบตอบไม่ได้ว่าจะออกห้าห้าเก้าเยอะกว่าจะออกห้าหกเก้าเยอะกว่าไม่สามารถตอบได้นะคะไม่สามารถตอบได้ว่าเออกระสอบลูกไหนออกห้าห้าเก้าเยอะกว่ากระสอบลูกไหนออกห้าหกเก้าเยอะกว่าตอบไม่ได้นะพี่นะ มันปนกันอยู่ในกระสอบนะคะพี่คะ ห้าเก้า เอว สามสิบแปดค่ะ เดี๋ยวเราจะเบรกรีวายกันแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเอา cotton นะเบรกบ้าง รีวายรู้สึกจะเยอะแล้วตอนนี้ <laughs> เอว สามหกค่ะ เอว สามสิบหกค่ะห้าห้าเก้า นะ ใครที่ชอบนะคะใครที่ชอบแบบงานทรงขากระบอกอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นรหัสนี้กัน นะคะเขาจะเล่นรหัสนี้กัน
เข้มไหม
เข้มมากเอว สามสิบสี่พี่ สียินเข้มนะคะห้าเก้า เอว สามสิบสี่สียินเข้ม ห้าหกเก้า เอว สามสิบหกค่ะ ความสะอาดนะพี่ดูเลยนะคะ แล้วใครสนใจกระสอบรหัสนี้แคปทักแชทมาได้เลยแคปทักแชทมาได้เลยนะคะกระสอบยังมีว่างอยู่แคปทักแชทมาได้เลยพี่จ๋า เอว สามสิบสองค่ะป้าย R ห้าหกเก้า เอว สามสิบสอง ห้าห้าเก้า เอว สามสิบสี่ค่ะ เนี่ยขาก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยนะคะพี่ คือไม่เล็กไม่ใหญ่เป็นขากระบอกตรง กระบอกตรงๆนะคะไม่เล็กไม่ใหญ่ กำลังดีห้าห้าเก้า เอว สามสิบสี่ค่ะ รหัสนี้จะได้ข้อดีตรงที่ว่าสีเข้มค่อนข้างเยอะ เอว สามสิบสี่ค่ะ เอว สามสิบหกค่ะ ความยาวก็จะ standard ทั่วไปเลยพี่สามสิบ สามสอง สามสี่ความยาวจะประมาณนี้ เอว สามสิบสี่ค่ะ Made in Mexico ค่ะ เอว สามสิบสี่นะคะดูความเข้มความสวยของกางเกงกันไปเลย หน้าแม่ค้าไม่ต้องดูค่ะเห็นกันบ่อยทุกวันอยู่ละ เอว สามสิบหกค่ะ เอว สามสิบสี่จ้ะ เอว สามสี่ นะ ไซส์มันสวยมากค่ะพี่ เอว สามสิบสี่ค่ะ เอว สามสิบสี่ นะรุ่นนี้เนี่ย ได้ความแบบใหม่ของผ้า ความใหม่ของผ้าความสวย เอว สามสิบหกพี่ นะดูได้เลยนะคะแล้วรีบแคปทักแชทมา รีบแคปทักแชทมานะคะ สีเข้มผ้าสะอาดเอว สามสิบสี่ เอว สามสิบสี่นะคะก็จะมีกันอยู่แค่สองรุ่นในกระสอบห้าห้าเก้าและห้าหกเก้าซึ่งไม่สามารถตอบได้ว่ากระสอบไหนจะออกห้าห้าเก้าเยอะกว่ากระสอบไหนจะออกห้าหกเก้าเยอะกว่านะคะไม่สามารถตอบได้ เอว สามสิบค่ะ สามสิบ เอว สามสิบสามป้าย อา ค่ะตัวนี้สียีนเข้มนะคะ สียีนเข้มค่ะ นี่ต้องดูแบบนี้นี่นะคะนี่คือสีของมันจริงๆเลย เข้มๆใช่ค่ะเอว สามสิบสี่ค่ะ ผ้าผสมยืด เอว สามสิบสี่ไซส์สวยจริงๆนะคะ เอว สามสิบสามค่ะพี่ สามสิบสาม เอว สามสิบสี่ป้าย R ค่ะพี่ ป้าย R ค่ะ
เข้มมาก
ที่สุดค่ะ โคตรเข้มค่ะ สวยจังเลยค่ะ สวยมากเลยอ่ะ เข้มมากเลยพี่ เข้มมากพี่เหมียวกระสอบหลบไปด้านข้างอีก โอ้ย โอ้เข้ม โอ้ย สุดยอด โอ้ ย ป้ายอาเยอะจัง
ใช่ไปอาเยอะ
เอวสามสิบสี่พี่ ป้ายอาเยอะจังเลยอ่ะ สามสิบสามค่ะเอวสามสิบสามป้ายอาเยอะมาก เอวสามสิบเอ็ดค่ะ เอวสามสิบสาม เอวสามสิบหก เอวสามสิบหก เอวสามสิบสามอู้ยไซส์ไซส์ดีอ่ะแล้วตูดเต็มมากนะคะตูดเต็มเป้าปลายขาความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเป็นรหัสเดียวนะที่หนูจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะเป็นรหัสเดียวเลยที่จัดโปรโมชั่นให้ นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยรีวายเนี่ย ไม่ต้องจัดโปรโมชั่นก็ได้พี่ มันขายได้ด้วยตัวของมันเอง นะคะดูดิ ความเข้มความสวยอะ่ะคือไซส์ก็จะอยู่ที่ประมาณแบบสามสิบถึงสามสามหกเนาะ
เต็มเป้าไม่บาง
อืมตูดเต็มเป้าเต็มอ่ะตัวนี้ป้าย อาร์ แอล สามสิบเอ็ดไซส์จะอยู่ประมาณสามสิบถึงสาม สามหกสามสี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามแปดอาจจะมีสักประมาณห้าหกตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอวสามสิบสี่ค่ะพี่ตัวนี้ก็ป้าย R นะคะ ป้าย R นะ
ไปอาเยอะ
ป้าย R ออกเยอะเอวสามสิบหกค่ะ เอวสามสิบสองค่ะ เอวสามสิบสี่ป้าย R อีกแล้วค่ะพี่ ป้าย R อีกแล้วค่ะ เอวสามสิบหกค่ะไซส์สวยจัง นี่หนูก็บอกไซส์ให้ลูกค้าดูแบบคือคืออยากให้ลูกค้าได้เห็นนะว่าเฮ้ย มันออกไซส์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยงานออกแบบไหนนะคะทรงของในกระสอบออกแบบไหนนะคะเอวสามสิบสี่พี่จ๋าบางทีพูดมากจนบางตัวลืมบอกไซส์ต้องขออภัยค่ะ เอวสามสิบสองค่ะ เอวสามสิบแปดค่ะตัวนี้ผ้าผสมยืดนะคะตัวนี้เป็นป้ายมันนะอยู่ด้านในนะ ลูกค้าจะงงอีกอะไรโผล่มาวับวับแบมแบมเอวสามสิบสองยาวสามสิบสองค่ะที่สำคัญคือป้าย R ป้ายออกเยอะ สามสิบสองยาวสามสิบสองค่ะ super black นะคะ ไอแถบป้ายประเก็นมัน สามสองยาวสามสอง
ไปยังไง
โอเค
สามสิบหกค่ะ สุดยอด เนี่ยสามแปดเห็นไหมคะแต่ได้ความเข้มไง ได้ความเข้มแล้วก็ความสดของผ้านะสามสิบหกพี่ตัวนี้ผ้าดิบผ้าด้าน เอลสามหก เอลสามสิบหกค่ะ ความสะอาดเนาะ มากสามสิบสองค่ะ สามสิบหกค่ะ ไซส์สวยนะคะไซส์สวย สามสิบหกค่ะ สามสิบสี่ค่ะพี่โอ้ ไซส์ดีมากเลยอะ deadstock เอว สามสิบหกป้าย R ค่ะ งานใหม่มือหนึ่ง เอว สามสิบสองค่ะพี่ สามสอง สามสิบหกค่ะ
สวยๆสีเข้มๆ
อืมเข้มมากเลยอะดูดิป้าย R นะคะ เอว สามสิบหกอะ เข้มมากเลยอะ
โชว์สุดท้ายค่ะ
สุดท้ายค่ะ เอว สามสิบหกค่ะ รีบแคปมานะคะรีบแคปมา รีวายรุ่นห้าห้าเก้า ห้าหกเก้าค่ะป้ายฮิว